ปรตีนและไขมันที่ผู้ป่วยเบาหวานต้องรู้ โปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายมาก ใช้สร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกาย โปรตีนมีสองชนิดคือโปรตีนจากพืช และก็โปรตีนจากสัตว์ ทั่วไปที่มีปัญหาโรคไตและก็ไม่มีปัญหาเบาหวาน ไม่จำเป็นต้องจำกัดโปรตีนนะครับ เมื่อมีปัญหาไตเสื่อมจำเป็นต้องจำกัดโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม โปรตีนมากเกินไปจะทำให้ไตทำงานหนักและไตเสื่อมเร็วขึ้น โปรตีนหนึ่งส่วนเท่ากับ เจ็ด กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ ที่ควรเลือกกินให้มาก พลังงาน สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ กระพง เนื้อปลาทู ถั่วแห้งไม่มีมัน ลูกชิ้นปลา ขาว เนื้อไก่ไม่ติดมัน หมูไม่มีมัน ควรเลือกกินให้น้อย หรือหลีกเลี่ยง อ้อน ปลาทู หมูยอ เลี่ยงนะครับ แฮม แหนม ซี่โครง หมูติดมัน ที่อ่านฉลากโภชนาการ เครื่องมือช่วยควบคุมอาหารในตอนหน้านะครับ